每个人都有心酸。
ปลากรูเนียนตัวเล็กๆที่สะบัดครีบเพื่อวางไข่ หรือก้อนกรวดที่เคลื่อนอยู่ใต้อ่างน้ำวน ร่างกายของเธอข้ามแม่น้ำใหญ่จากใต้ไปเหนือได้ตอนที่เธอหาพ่อไม่เจอ ไม่ได้แปลว่าชีวิตของเธอไร้ความหมายนี่ เพราะว่าพ่อของเธอซ่อนอยู่ เธอยิ่งต้องรักและทนุถนอม ครอบครัวที่เหลืออยู่ข้างๆ ไม่ใช่หรือไง
งั้น ตอนนี้พ่อของหนูสบายดีไหม เจ็บปวดหรือเปล่า
ขอโทษนะ เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พูดจากอาชีพของฉัน คนที่เพิ่งจากโลกนี้ไป ร่างกายพวกเขาไม่ได้บกพร่อง และไม่ได้เป็นเศษซาก แต่กำลังอยู่ในระหว่าง การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง การถือกำเนิด และการเกิดใหม่ละมั้ง ตอนที่มนุษย์จากโลกนี้ไป นักวิทยาศาสตร์เคยคาดเดามาก่อนว่า อะตอมหลายร้อยล้านอะตอมในร่างกายจะแยกกัน ไม่อยู่เป็นรูปร่างของมนุษย์อีกต่อไป ส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายมนุษย์ถูกแกะออกมาเหมือนกับเสื้อกันหนาวไปพร้อมกับลมหายใจครั้งสุดท้ายของมนุษย์ อะตอมเหล่านี้เริ่มที่จะแยกตัว ผสานเข้ากับดินโดยรอบ อะตอมได้ประกอบเป็นรูปร่างใหม่ พวกมันกลายเป็นใบหมากเหลือง หอยทากที่มีลายจุด เมล็ดข้าวโพด เพดานปากของด้วง หรือขนนกหนึ่งเส้นบนหางนก แต่อะตอมเหล่านี้ ต่างก็มีเครื่องหมายในอดีตทิ้งไว้ ดังนั้น ชีวิตไม่ได้สูญหาย แค่ดำรงอยู่ในรูปแบบอื่น เธอในอดีต อาจจะได้โอบกอด ได้ยิ้ม ได้ขมวดคิ้ว แต่ตอนนี้ อาจจะกลายเป็นสาหร่ายที่เต้นระบำไปกับคลื่น แม่กรวยแกว่งไปมาอยู่ใต้เมฆคิวมูโลนิมบัส ปลากรูเนียนตัวเล็กๆที่สะบัดครีบเพื่อวางไข่ หรือก้อนกรวดที่เคลื่อนอยู่ใต้อ่างน้ำวน ร่างกายของเธอข้ามแม่น้ำใหญ่จากใต้ไปเหนือได้ ให้ทุ่งหญ้ามีร่องรอย ให้กิ่งสนโค้งงอ ให้นกยางเปียกระพือปีก สรุปว่า ยอดเขาที่เคยปรารถนาที่จะปีนขึ้นไป ท่องเที่ยวไปถึงก้นทะเล พิชิตท้องฟ้า ตอนนี้สามารถทำได้อย่างง่ายดาย